หาลูกคือเจ้าสนองลูกรักของตัวเองย้อนกล่าวถึงเจ้าสนองบัดเดี๋ยวนี้ก็มียศถาบรรดาศักดิ์ไปถึงแม่ทัพ
ยิ่งใหญ่จริงๆเลยเว้ย ใครจะมีความสุขอย่างข้าไม่มีอีกแล้ว <laughs> สมน้ำหน้าไอ้เสน่ห์นะ รักแม่มาก ก็ให้แม่อดตายไปกับแม่เลย
ช่วงเวลาเดียวกับแม่น้อยนาแม่ของสนองนั้น ได้มาถึงเรือนประธานของเจ้าสนอง
ไม่เคยคิดเลยว่าในวังนั้นนะ จะใหญ่โตขนาดนี้ตั้งแต่เล็กยันแก่นี่ไม่เคยเข้ามาเลยเรือนนี้เป็นเรือนประธานน่าจะเป็นเรือนสุดท้ายถามเขามาตั้งแต่เรือนนู้น ขอโทษนะจ้า มีใครอยู่ในเรือนประธานหลังนี้บ้างไหมจ้า
เสียงมันคุ้นๆ
มีใครอยู่บ้างหรือเปล่าจ้า
อย่าบอกนะ
สนองเห็นแม่เขาแล้ว
อะไรของเองวะ เองเป็นอะไรลูกลี้ลุกลน ฮะ
เก็บมาได้ยังไงเนี่ย
เอ้าแม่ก็เดินมาถามทางเข้ามาเรื่อยเลยเนี่ยกว่าจะถึงเรือนเองเนี่ย
แล้วแกไปถามเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าแกเป็นแม่ข้านะ
เอ้า ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูกเขารู้ก็ช่างเขาเป็นไร ไม่ดีใจหรือไงล่ะว่าแม่
คุยมันเบาๆหน่อยได้ไหม
มา ขอโทษขอโทษนี่ก็แม่ดีใจนะลูก
ไปอยู่ตรงนู้นเลย
เฮ้ย
สกปรก
โห เองเป็นยังไงบ้างนะลูกแม่ขึ้นไปนั่งกับเองข้างบน
ไม่ได้
เอาทำไมล่ะ
รู้ไหมว่าเตียงนี้พรมนี้มันราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
ถ้าหากว่ามันเสียหาย แกมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ
ก็แม่ไม่รู้เอา
นั่งตรงนั้นก็บุญโหแล้ว
นั่งข้างล่างก็ได้
มีธุระอะไร รีบพูดมาพอพูดจบก็ใส่หัวไป
คือว่า แม่มาเนี่ยไม่มีอะไรหรอกลูก แม่มาเพราะว่าแม่คิดถึงเอง แม่อยากมาแสดงความยินดีกับเองด้วยที่เองได้เป็นทหารในวังนึกอยู่แล้วไม่มีผิดลูกของแม่คนนี้ มันบุญหนักสักใหญ่ซะเหลือเกิน โอ้ยดีใจด้วยนะลูกนะ อุ้ย ตายแม่เกือบลืมเลยลูกเองกินข้าวหรือยังแล้วนี่ครัวเองอยู่ไหนเดี๋ยวแม่เข้าครัวแม่เอาปลาร้าปลาจอมมาให้เองกินด้วยครัวอยู่ไหน
สกปรก อาหารแบบนี้ มันเป็นอาหารชั้นต่ำ ที่เหมาะสมกับคนจนคนยากจนอย่างแกไม่ใช่ข้า อย่างข้า มันต้องเป็นอาหารชั้นดีที่อยู่ในรั้วในวังให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งแม่ราตาทัพภายในเมือง นี่ ที่แกหน้าด้านเข้ามาที่นี่ ข้าพอจะเดาออก แกคงรู้ข่าว ว่าข้าได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงโด่งดัง จึงหวัง อยากจะสุขสบายร่ำรวยทางลัดใช่ไหมล่ะ อยากจะมีส่วนร่วมด้วย ทั้งที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย หรือที่สมัยนี้เขาเรียกว่า เกาะกระแส <laughs> พูดแทงใจดำใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่ง อยากได้เงินใช่ไหม อยากได้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวข้าจะเจียดให้ ข้าจะคิดเสียว่า ทำบุญทำทานให้กับสัตว์ร่วมโลก และอีกอย่างหนึ่ง จะถือว่า เป็นการทดแทน ค่าน้ำนมเน่าๆที่แกเคยให้ข้ากิน อยากได้เท่าไหร่ ว่ามา แล้วก็รีบใส่หัวไป
กูไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าไอ้หัวโขนที่มึงสวมใส่ ชุดราชการที่มึงสวม จะลืมแม่แก่ๆอย่างกูอีน้อยหนา เปล่าเลยลูกเอ้ย ที่แม่มาที่นี่ไม่ได้หวังอยากได้เงินจากเองเลยแม้แต่บาทเดียว แต่สิ่งที่พ่อแม่ทุกคนอยากรู้อยากเห็น ก็คือความสำเร็จของลูก คือความดีของลูก ที่มีต่อแม่ ในเมื่อมึงลืมกูแบบนี้ กูก็ลืมมึงได้ โอ้ดูสิแม่ อุตส่าห์ทำกับข้าวกับปลามาให้มัน ของชอบมันมันกลับไม่อยากกิน แล้วที่สำคัญนี่ กูเอาเหล้ามาให้มึง มึงอยากกินไหมล่ะ จะได้อารมณ์ดีขึ้น
รู้ว่าได้เหล้าหันมามองขวดเหล้า
กินเหล้าจะนะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปจากเอง
มือเริ่มสั่นนะครับความขาดเหล้ามาหลายวัน
อย่ามา ออส แล้ว เกาะกระแส มึงอย่ามา วอแว วุ่นวาย อีศพกระปรก จงกลับไป เพราะกูนี่นาย มึงนี้ จ รีบกลับไป นะ อีแก
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ล่ะลูก
ก็เพราะ ว่าแม่ กูไม่มี ขอบใจ
แทนที่จะเรากินกลับใช้เหล้านั้นเทราดหัวผู้เป็นแม่ สร้างความเสียใจกับยายน้อยหนาผู้เป็นแม่เป็นยิ่งนัก
หัวใจแม่พราน เดินเดือด นี่หรือ สายเลือดในใจ น้ำตาแม่ตก ออกมา มึงทำแม่ได้ อย่างนี้ แม่เลี้ยงลูกด้วย นม ไม่ได้ ผสมนมสัตว์ แต่มึงมันชั่ว เลวชา หรือมีเลือดสัตว์ บัดสี ลูกตีแม่ ด่า พ่อ เขา เรียก ว่าท้อง ระพี ก็ได้ ในเมื่อมึงทำแบบนี้ กับบุพการี กูไม่ว่ามึง ไอ้สนอง กูจะนำความเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลองค์จอมเจ้า ว่ากูอีน้อยหนาเป็นแม่มึง กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพระองค์ จะเชื่อใคร ระหว่างมึง กับกู
เมื่อฟังว่าแม่จะนำเรื่องนี้ขึ้นทูลเกล้าต่อองค์ศรีวิชัย
จะรู้เรื่องนี้ไม่ได้
เกิดความไม่ไว้วางใจ
กูแบบนี้เนี่ย
คว้าดาบลงฟันร่างของผู้เป็นแม่ คุณพระช่วย เลือดของแม่น้อยหนานั้นเลือดเต็มร่าง เลือดโชกไปหมด
เมื่อเตือนแล้วไม่ฟัง ผลสุดท้ายก็ต้องลงเอยแบบนี้ ข้าจำเป็นต้องตัดไฟ ก่อนที่แรงลมจะถาโถมมา ถ้าไม่ทำแบบนี้ข้าก็ต้องเดือดร้อน หลับให้สบายนะ คุณน้อยหน่ะ
คิดว่าครั้งนี้เขากำจัดผู้เป็นแม่ได้